Not open yet.
เรายังไม่เปิดครับ
We're closed.
เราปิดอยู่
Come on, man.
ไม่เอานะพวก
All right, I'm coming.
เอาละผมมาแล้วมาแล้ว
Coming. Asshole.
ไอ้เวรเนี่ย
Yeah, can I help you?
โอเคให้ผมช่วยอะไร
Yeah, I'm
ใช่ฉัน
looking for my little brother.
กำลังตามหาไอ้น้องตัวเปียกฉันอยู่
It's about your height,
เขาสูงพอกับ นาย
a little bit leaner,
แต่ว่าผอมกว่าหน่อย นึง
definitely less gray in the temples.
งอกที่หัวก็น้อยกว่านี้ด้วย
Sam?
แซมเหรอ
It's good to see you again, Nathan.
ดีใจที่ได้เจอนายอีกครั้งนะนาธาน
God, Sam.
โอ้ พระเจ้าแซม
Oh, all right, all right, all right. Take it easy, take it easy.
โอ้ ละใจเย็นใจเย็น
How?
ได้ไงเนี่ย
How? I thought you...
ฉันก็คิดว่า
I saw you get shot.
ฉันเห็นแกโดนยิงเนี่ย
Yes, you did.
ใช่แกเห็น
Right there.
ตรงนี้ไง
Huh?
Jesus.
พระเจ้า
Well, the doctors,
ก็พวกหมอนะสิ
they patched me up and they
มันรักษา ฉันหายมันปลิดทิ้ง
tossed me right back into the cell.
และพวกมันก็โยนฉันกลับเข้าไปในคุก
Yeah, but I
ใช่แต่ฉัน
made
โทรถามตั้งหลายครั้งเช็คกับทุกที่เลย
calls. I checked everywhere. Everything I heard, everything I found, it all confirmed you were dead.
ทุกสิ่งที่ได้ยินมาทุก สิ่งที่เจอ มัน confirm ว่าแก ตายแล้ว
Well, Nathan, we killed a guard.
นาธานเราฆ่าการ์ด
Okay, so they wanted to see me rot in that cell for the rest of my life, and I nearly did.
พวกมัน ใหญ่ฉันนอตายในคุกนั่นสำหรับชีวิตที่เหลือของฉันและเกือบทำได้แล้ว
Jesus, Sam,
พระเจ้าแซมฉัน
Man, if I had known, I swear to you, I would have come
ถ้า ฉันรู้แล้วก็และฉัน สาบานเลยว่า
You would have
out.
ฉันจะไป
come back.
แกจะไม่กลับไป
I know, Nathan. I know.
ฉันรู้นา ธานฉันรู้
What's important now, though, is that I'm out.
มันจะสำคัญอะไรล่ะในเมื่อตอนนี้ฉันออกมาแล้ว
Hey,
เฮ้เฮ้
you still with me?
ยังอยู่กับฉันไหมเนี่ยใช่
Need some air.
ขอสูดอากาศหน่อยนะ
You're not gonna pass out on me or nothing, are you?
แกจะไม่เป็นลมไปหรืออะไรก็ตามใช่ ไหม
Just might.
ฉันเกือบแล้ว
It's a lot to digest, you know?
มันมากไปหน่อยนะรู้ไหม
But how
ได้ไงวะ
did you get out?
แกออกมาได้ไง เนี่ย
When did you get out?
แล้วออกมาตอน ไหน
How'd you even get here? Find me?
แล้วโผล่นี่ได้ไงว่าแบบหาฉันเจอเนี่ย
All right, slow down. Okay?
โอเคโอเค ช้าหน่อยโอเค
Have a seat.
นั่งสิ
I want to hear about you.
ฉันอยากได้ยินเรื่องแกว่ะ
Me?
ฉันเหรอ
Yeah. What's to tell?
ใช่ ให้พูดอะไรอ่ะ
Call some of your old contacts.
ฉันก็ได้ติดต่อเพื่อนเก่าบาง คน
Tell me some pretty crazy ass stories.
พวกมันก็เล่าเรื่อง บ้ามากมายฉันฟังพระเจ้าเรื่องเล่าแบบไหน
What crazy stories.
เนี่ย
Got shot,
โดนยิงเข้าท้อง
hanging from a derailed train in the Himalayas.
ห้อยกับรถไฟที่ตกในหิมาลายัน
Yeah,
ใช่นั่นนะ
that actually happened.
นั่นมันเกิดขึ้นจริงแหละ
Come on, man, what did I miss?
ไม่เอานะพวกฉันพลาดอะไรเนี่ย
Damn, where do I start?
พระเจ้าแซมฉันจะเริ่มตรงไหนดี
Start with the best part.
เริ่มส่วนที่ดีที่สุดสิ เจอเอโดราโดเอาไปมาแล้วอ่ะสำรวจชาบาล่าดิสคัฟเวอร์อิลามเสา และเกมก็เลือกให้ผมอีกแล้วโอเคก็ได้วะ ไปเจอขุมทองมาสินะ
Okay,
โอเค
a few years back, I got roped into
ไม่กี่ปีก่อนฉันโหนเชือกเข้าไป
breaking into this Turkish museum to steal this oil lamp, okay?
ฝ่าเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ ตุรกีเนี่ยเพื่อไปขโมยตะเกียงน้ำมันโอเค
Oil lamp? It was an artifact
ตะเกียงอ่ะ มันเป็น artifact นะ
from Marco Polo's lost treasure fleet.
เป็น สมบัติที่หายสาบสูญของกอง เรือมาโคโปโล
Kublai Khan's treasure. Yeah.
สมบัติกุบไล ขานใช่
Yeah, and as it turns out, there was a whole hell of a lot more on those ships than just treasure.
และปรากฏ ว่า บน เรือพวกนั้นมันยังมีอย่าง อื่นมากกว่าแค่สมบัติเลย
I mean, what can I say?
จะให้ฉันพูดอะไรได้อีกล่ะ
Another lost city destroyed,
เมืองที่หายสาบสูญอีกแห่งมันก็ถูกทำลายแล้ว
and
ล่ะ
we made it out alive.
พวกเรารอดออกมาได้
Barely.
เกือบไปแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลย
Unbelievable. Yeah.
ใช่
Yeah, it was.
ใช่ไม่อยากเชื่อ
I wish you could have been there.
ฉันก็อยากให้แกได้อยู่นั่นนะ
No, it's literally unbelievable.
ไม่ มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้
You tell me you stumble upon yet another archaeological gold mine, and somehow you manage to walk away
แกบอกฉันว่าแกบังเอิญไปเจอกับเหมืองทอง โบราณอีกแห่งหนึ่ง และไม่รู้ทำได้ไงแกรอดมาเฉย
with nothing.
โดยไม่เอาอะไรมา
Yeah, well, it's a story of my life, I guess.
ใช่มามัน ก็คงเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วมั้ง
But, you know, I've managed to grab a few trinkets here and there.
แต่รู้ไหมฉันก็ คว้าของเล็กๆน้อยๆมาได้ บ้างเลย
Paid off the
มาจ่ายค่ารถค่า
car, the house, engagement ring.
บ้านแหวนมั่น
Engagement ring. I'm married.
แหวนมั่นใช่ฉันแต่งแล้ว
I can't believe Elena from the stories, that's my wife.
ฉันไม่อยากเชื่อเลยเอเล น่าจากเรื่องราวนั่นแหละเมีย ฉัน
You got to come meet her.
แกต้องไปเจอนางหน่อย นะ
Tonight, dinner at my place.
คืนนี้
You're coming to dinner.
มื้อเย็น ที่บ้านฉัน นายจะมากินมื้อเย็น
I can tell her all about you.
กัน ฉันจะบอกนางทุกอย่างเกี่ยวกับนายได้
Shit, I got to tell her all about you.
เชี่ยฉันต้องบอกเธอทุกอย่างเรื่องนายนาธาน
Nathan, I'm in a lot of trouble here.
ฉันกำลังมีปัญหาใหญ่เลยวะ
What? What
อะไร
are you talking about? What kind of trouble?
แกพูดเรื่องอะไรปัญหาแบบไหนอะ
Does the name Hector Alcazar ring a bell to you?
แกคุ้น ชื่อเฮกเตอร์อาคาซ่าบ้างไหม
Yeah, he's the drug lord.
ใช่เขาเป็น เจ้าพ่อค้ายาเออฮะ
Mm-hmm. Butcher of Panama, right?
จอมเชือดแห่งปานามาใช่ไหม
Why?
ทำไมอ่ะ
It's a funny story, but
มันเป็นเรื่องตลกนะแต่
last year he was my cellmate.
ปีก่อนเขาเป็นรูมเมทคุกฉันวะ
So this is how I got out of prison.
นั่นแหละทำฉันได้ออกมาจากคุก
Well, you're not reading tonight?
อะไรคุณไม่เอาอะไรเหรอคืนนี้
Samuel, come here.
ซามูเอลมาเน่สิ
Listen.
ฟังซะ
The guards,
พวกยาม
they're singing.
มันกำลังร้อง
Well, they're probably drunk.
พวกมันน่าจะเมานะ
Perhaps,
ก็อาจ
but they are content.
แต่นั่นแหละสาระ
How can they be content with their small lives,
มันพอใจกับชีวิตจิ๊บจ้อยของพวกมันได้ยังไง
their miserable jobs?
งานน่าเวทนาของพวกมัน
Well, I mean,
ผมหมาย ถึง
they have wives to go home to.
พวกมันยังมีเมียให้กลับบ้านไปหา
What do we got?
แล้วเราได้อะไร
Hmm? No offense.
ไม่โกรธนะ
We have ambition.
เรามีความปรารถนาอยู่
And when we get out of here,
และถ้าเราออกจากนี่ได้
that ambition will take us to places these idiots cannot even imagine.
ความปรารถนานั่นจะพาเราไปยัง ที่ที่ไอ้พวกโง่นั้นจินตนาการไม่ออก
Yeah, well, amen to your optimism.
ใช่อาเมนให้การมองโลกในแง่ดีคุณเลย
What will you do when you get out, Samuel?
นายจะทำไงถ้าได้ออกไปซามูเอล
That's if I get out of here.
นั่น ถ้าผมได้ออกไปนะ
I'm sure you can imagine.
ผมมั่นใจแล้วว่าคุณนึก ภาพออก
I can.
ใช่ แต่ฉันอยากได้ยินนายพูดมัน
But I want to hear you say it.
I will find the greatest pirate treasure of all time,
ผมจะ ตามหาสมบัติของโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล
which I am sure you are sick of hearing about by now.
ซึ่งผมแน่ใจว่า คุณคงเบื่อที่จะได้ยิน เรื่องนี้แล้วโอ้ไม่นี่
Oh, no. The tale of Henry Avery and his 400 million in jewels and gold has
นิทาน ของเฮนรี่ อเวอรี่ กับเครื่องประดับและทองคำ400 ล้านของเขา
become a sweet lullaby for me.
มันกลายเป็นเพลงกล่อมเด็กของฉันไปแล้ว
Do you really think you can find it?
นายแน่ใจจริงๆแล้วว่าหามันได้
Given the opportunity?
ถ้าได้โอกาสนะ
Absolutely.
แน่นอนเลยล่ะ
Ambition.
ความปรารถนาล่ะ
What is that Avery quote?
เอเวอรี่พูดว่าอะไรนะ
I am a man of fortune, and I must seek my fortune.
ฉันเป็นชายที่ โชคดีและฉันต้องตามหาโชคของฉัน
I like how he thinks.
ฉันชอบวิธีคิดเขา
The hell was that?
อะไรวะน่ะ
The opportunity of a lifetime.
โอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตไง
Señor Alcázar, un gusto verlo.
ซินยอนคาซ่าครับดีใจที่ได้เจอคุณ
Saqueme de aquí.
มาช้าจังนะพวกเวร
Oh.
¿Qué hacemos con él?
โว้เก็บแม่งเลยไหมครับ
Samuel,
ซามูเอล
are you ready to seek your fortune?
แกพร้อมหาโชคของแกหรือยัง
Yeah.
ใช่
Vámonos.
รออะไรล่ะ
Holy shit.
เชี่ยอะไรเนี่ย
Los demás están en posición.
ทุกคนพร้อมประจำตำแหน่งหรือยัง
En camino.
พร้อมแล้วครับทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับซินยอ
Fantastic.
ยอดเยี่ยม
How long have you had this plan?
คุณ วางแผนเรื่องนี้นานแค่ไหนแล้วเนี่ย
Since the moment I set foot in this place.
ตั้งแต่ที่ ฉันก้าวเท้าเข้ามาในนี่
Samuel, keep up.
ซามูเอลตามมา
We're going to have to move quickly.
เราจะต้องไปให้ไวขึ้น
Holy shit.
เชี่ยแล้วไง นี่มันนิตยสารแม็กซิมป่ะเนี่ย โอ้ ยังสดๆอยู่เลย
Mantén la puerta.
พวกมึงไม่มีทางออกจากนี่ได้หรอก
Saldrás de aquí.
งั้นก็นั่งเฝ้ายามไปเงียบๆแล้วกัน
Silencio. Jesus. These men are sadistic.
พระเจ้า คนพวกนี้มันชอบ ซาดิ
We're doing the world a favor.
เราก็แค่ทำให้โลกนี้ดีขึ้นถูกไหม
Here.
ตรง นี้
You'll need this.
นายต้องการไอ้นี่ ปืน จำวิธีใช้ได้ใช่ไหม
You remember how to use it?
Yeah, it'll come back to me.
ใช่จู่ๆก็จำได้ ใช่
Abran todas las puertas.
เปิดประตูแม่งให้หมด
Hector,
เฮกเตอร์
you do that,
ถ้าคุณ ทำงานมันจะเกิด
and we'll start a goddamn riot.
จลาจลครั้งใหญ่เลยนะ
<laughs> Exactly.
<laughs> แง่ล่ะ
Háganlo.
จัดไป
Stay close, Samuel.
อยู่ใกล้ไว้ซามูเอล เตรียมตัวให้พร้อม โอ้ชิบหายละมาอยู่กับฉันดิ มีทางนี้เลยได้ไหม อยู่กับแม่งเจ็บคอชิบหาย โอเค ไหนบอกเปิดทุกบานวะ สู้ๆครับเฮีย โอ้โหมันยืนจ่อกันอย่างนี้เลยละ เกราะเกระก็ไม่มี ช่างกล้า กระสุน9 มม. โอ้ชีดอะไรวะเนี่ย ไปแล้วนี่มันบ้าแล้ว ฮะเราจะต้องได้อิสรภาพของเรา แม่งได้ไม่โดนเลย มา มีปืนกลซะเปล่าแม่งยิงไม่โดนกันเลย มึงซ้อมยิงปืนมาบ้างไหมเนี่ยไปซะ โอ้ปล่อยนักโทษออกมาเป็นกำแพงมนุษย์เหรอวะเนี่ย โอเคสวย ยังมีใจกระทืบกันอีกนะตรงนั้น ซามูเอลเข้ากันบ้างมาช่วยกูก่อนโว้ย เอามือออกไปอยู่เว้น ขอบคุณ ฆ่ามันแม่งให้หมด มึงเอาปืนกลให้กูมา ถ้าจะยิงกากันขนาดนี้ โอเค
You see,
เห็นไหม
the plan's working.
แผนกำลังได้ผล
Yeah, I see.
ใช่เห็นแล้ว เอ้ากูเจอของดี รออะไรกัน
So now what?
แล้วไงต่อเนี่ย
Estamos en posición.
เราอยู่ใน ตำแหน่งแล้วพร้อมหรือยัง
¿Están listos?
ใช่ทำตามแผนต่อได้เลย
Samuel,
ซามูเอล
get behind something.
หาอะไรบังไว้หน่อย
What?
อะไรนะทำไม
Just do it.
ทำเถอะนะ โอ้เชี่ย แกเป็นอะไรไหม
Yeah.
ใช่
Yeah, I'm fine.
ใช่ผมไม่เป็นไร ซินยออาคาซ่าแล้วครับใช่สิเนี่ย รถบรรทุกกำลังมารับแล้ว ดีมาก ไล่กันนี่เอาไงครับมันมากับฉันเอามันไปด้วย ระวังตัวด้วยโอ้ยเหี้ยปิวต่อหน้าเลย ไม่โดนเลยเหรอวะ ติดระเบียง ปืนกลกระสุนหมดอีก โอเคปืนพกแม่นกว่า เอ้าของดี ซามูเอลวิ่ง ไปไหนกันแล้วเฮ้ย มึงมาดิเลยไอ้กัน ถอยไปไอ้แม่ย้อย มา ขึ้นบันได พวกเราคุ้มกันอยู่ เอ้าคุณนึกว่าพวกเราไอ้บ้าเอ้ยไหนบอกว่าคุ้มกันอยู่ โอเค ต้องดูอันที่ใส่โม่งสินะ ใครไม่ใส่ยิงแม่งให้หมด โอเค กระสุน เอ้าไม่ใช่นี่หว่าปืน กระสุนน้อยอีก โอเคขอบคุณมีกระสุน อย่าให้หนีไปได้ อย่าลืมหายใจเลยบอกตัวเอง ระวัง มันตายยากตายเย็น ใส่เสื้อทับเกาะมาด้วยหรือเปล่า เคลียร์แล้ว เราเกือบถึงแล้ว ใช่เกือบถึง พื้นที่ที่เป็นของเราแล้วครับทำดีมากทุกคน
Samuel, take cover.
ซามูเอลหากันบัง ทำไมอะ
Samuel,
ซามูเอล
in a minute, we will either be free or dead.
อีก 1 นาที เราจะไปอิสระหรือไม่ก็ตายแกพร้อมหรือยัง อย่าให้มันหนีได้ชิบหายแล้วพวกมันเจอเรา ไม่มีที่แกหนีหรอกไอ้พวกเว้น ยิงมันสิวะไอ้เบ๊ะ กระสุนหมด โอเคเข้าหัว โอ้แล้วพวกลูกสมุนใส่เกราะ ทำไมไม่เอามาเผื่อกันด้วย มึงก็อึดเหลือเกิน เอ๊ะ ซุ่มเหรอวะ ยังอีก มีระเบิดสักลูกไหมพวก โอเค พวกแม่งตายหมดยังวะ พวกกูยังไม่ตายเว้ยซามูเอลถอยมา ขอโทษได้ไหมล่ะ เสียงระเบิด ตรงไหนเอาตรงนี้เฮียแล้วอ้า ชิบหาย มึงหลอกกูมาโดนระเบิด ไปต่ออย่าบ่นมาก ดูแลอีกกันนะด้วยอย่าให้แม่งตายซะล่ะ ตรงนี้มีเพียบเลยยิงคุ้มกันด้วยเชี่ย เรามาทำบ้าอะไรกันตรงนี้เนี่ยขึ้นไปต่อเถอะนะ โอ้ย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  อะไรวะ ที่โกงมันใช้ปืนหนัก เราทำไม่ได้หรอกนะยิงต่อไป เชี่ยแล้วผมติดเลยแค่ทนไว้ อดทนไว้ซามูเอล ว้าว กูต้องมีกี่ชีวิตเนี่ยเอ้ยอ้าว โอ้พระเจ้า ฮะเห็นยัง ไม่มีเวลาหายใจแล้วไปซะ รถกำลังมารับแล้วครับไปเลยตามแผน ไม่มีใครหยุดเราได้หรอก ช้าก่อน ไป โอ้ อยู่ตรงนั้นไม่ต้องออกมาอย่าไปแลกกับมันวิ่งต่อไป แต่มันอยู่ทุกที่ โอ้แจ๋ว สุดยอดเลยน้องขออันดิ แม่งพกหัวปีมาเต็มแล้วเอ้ย นี่เหรอไปแล้ว ซามูเอล โอ้เชี่ย ทางเข้าเรือนจำ โอ้ เละเป็นขี้ ต้องเล่นใหญ่เบอร์นี้เลยแหละ
Agua.
น้ำ
Here, Samuel, drink.
นี่ซามูเอลดื่ม ซะ
Oh, no, I'm good.
โอ้ไม่ละผมไม่เป็นไร
I'm better than good, actually.
ผมดีซะยิ่งกว่าดีอีกตอนนี้
You're dehydrated.
ฮะนายกำลังขาดน้ำอยู่ดื่มซะขอบคุณ
So,
แล้ว
what's next for Samuel Drake, huh?
เอาไง ต่อละซามูเอลเดรกฮะ
Jesus, what is next?
พระเจ้าหลังจากนี้เหรอ
I take a bath.
ผมก็จะไปอาบน้ำ
I'm gonna sleep in a real bed.
ไปหลับอยู่บนเตียงของ จริงใช่
Maybe find a nice warm body to sleep next to me.
อาจจะหาร่างกายอุ่นๆมานอนข้างๆตามหาที่อยู่น้องชาย
Track my brother down. Seems like a pretty good start.
นั่นดูจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี
It is.
ใช่ นั่นล่ะ
So,
แล้ว
how long
ใช้ เวลาแค่ไหน
do you think it will take for you to retrieve Avery's treasure?
ล่ะ ในการไปเอาสมบัติ ของเอเวอรี่กลับมา
I don't know. I mean, I
ผมก็ ไม่รู้ผมหมายถึงจะกลับไปอเมริกาก่อนแล้วจะ
get back to the States, I can resume my search.
ได้ค้นคว้าต่อแค่ไหน
How long?
It's kind of hard to say until I get started.
มันค่อนข้างบอกยากจนกว่าจะได้เริ่ม
You said you know where it is.
นายบอกว่ารู้ที่อยู่มัน
Yeah, I do,
อ๋อใช่ผมพูดแต่
okay, but listen,
ฟังก่อนมันก็ไม่ใช่ว่าเอเวอ
it's not like Avery left some map with a big red X on it, okay?
รี่จะ ทิ้งกากบาท สีแดงตัวใหญ่ไว้บน แผนที่โอเค
But I've got some very solid leads.
แต่ผมก็มีเบาะแสที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่บ้าง
Oh, okay.
โอเค
Just wait a minute.
รอแป๊บสิ
Take, hey,
เฮ้
take it easy.
เฮ้ใจเย็น
I like you, Samuel.
ฉันก็ชอบนายนะซามูเอล
More importantly,
แต่สิ่งที่สำคัญกว่า คือฉันเชื่อใจนาย
I believed you. That is why you were here.
นั่นเหตุผลที่นายอยู่ดี
I can get it, okay?
ผม
I just need some time.
เอามามันได้นะโอเคแค่ต้องการเวลาหน่อย
Dame un cuchillo.
เอามีดมาดิ
You see,
นาย เข้าใจปัญหาเนี่ยโอ้พระเจ้า
the problem is, I'm having all these doubts into my mind.
ฉันกำลังมี ข้อสงสัยมากมายเข้ามาในสมองว่ะ
Hector, listen to me.
เฮกเตอร์ฟังผมก่อน
I
ผม จะหามัน
will find it. I swear.
สาบานเลย
How long?
นานแค่ไหน
6 months.
6 เดือน
People are lazy.
พวกคนขี้เกียจ
They always ask for more time than they actually need.
มัน มักจะขอเวลา เพิ่มขึ้นจากเวลาที่มันต้องใช้จริง
3 months.
3 เดือน
3 months is a...
3 เดือนมันเป็นไป
3 months. Half the treasure.
3 เดือน สมบัติครึ่ง
Can you do it?
ทำได้ไหม
Say it.
พูดมา
3 months.
3 เดือนสมบัติครึ่งนึง
Now,
เอาล่ะ
if you run
ถ้านาย หนี
or try to hide the treasure
หรือพยายามซ่อน สมบัติ
or do something really stupid like go to the authorities, I'll know.
หรือทำอะไรโง่ๆอย่างไปแจ้งตำรวจแล้วก็ ฉันจะรู้
And when you least expect it, I will be there.
และเวลา ที่นายไม่คาดคิดที่สุดฉันจะอยู่นั่น
At that point,
ที่ตรงนั้น
death is not a mercy I will grant you.
ความตายจะไม่ใช่การเมตตาที่ฉันจะมอบให้นาย
Here.
นี่
Come on.
มาสิ
Now, the nearest town
เอาล่ะเมืองที่ใกล้สุดทางไป 10 กิโล
is 10 kilometers in that direction towards the sunrise.
ตามไปทางนั้นที่พระอาทิตย์ขึ้น
Been a while since we've seen the sunrise outside, huh?
มันก็สักพักแล้วที่ เราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นข้างนอกใช่ไหม
Vamos.
ไปกัน
When I find it.
ถ้าผมเจอมาล่ะ
Then what?
เราไงต่อ
Don't worry.
ไม่ต้อง ห่วง
When the time comes,
ถ้าเวลา นั้นมาถึง
I'll be there to collect.
ฉันจะไปเอามันเอง
Buena suerte, Samuel.
โชคดีละกันซามู อย่างน้อยก็เอากูไปส่งเมืองไม่ได้ได้ไงวะ
So,
แล้ว อาคาซ่าก็
Alcazar lets me go, and
ปล่อยฉันมาละ
here we are.
เราก็อยู่นี่ละ
This is bad.
นี่มันแย่จริง
We just pick up the trail where we left off.
ไม่ เราก็แค่เลือกเส้นทางที่เราทิ้งเอา ไว้ล่ะ
Wait, trail?
เดี๋ยวนะทางอะไร
Sam, there's no trail.
แซมมันไม่มีเส้นทาง
After Rafe and I escaped, he took his parents' fortune and bought up all the land around St.
หลังจากที่เลฟกับ ฉันหนีมาได้ มันเอาสมบัติของพ่อไปซื้อ ที่ดินรอบๆ ทั้งหมดของมหาวิหารเซนต์ดิส
Dismas Cathedral.
มัส
We combed that place for weeks.
เราค้นที่ นั่นตั้งหลายอาทิตย์สมบัติของเอเวอรี่มาอยู่นั่น
Avery's treasure isn't there. Not that that stopped Rafe.
แต่นั่นก็หยุดเลฟไม่ได้
Moron's been digging for years, still hasn't turned up squat.
ไอ้ป้านั้นมันขุดอยู่ ตั้งหลายปีแล้วก็ยังไม่เจออะไรเลย
Not really surprised.
ก็ไม่แปลกใจหรอก
What does that mean?
หมายความว่าไง
I just,
ฉันก็แค่บังเอิญได้ไปขุดมาเองแล้วนิดหน่อย
happened to do a little digging of my own. And,
และ
I bet your Rafe doesn't have this.
ฉันพนันเลยว่าเลฟไม่มีเจ้านี่
It's really amazing what you can find on the internet these days.
มันก็ น่าทึ่งจริงแล้วว่า เราสามารถหาอะไรได้ในอินเทอร์เน็ตในทุกวันนี้
It's just the St. Dismas cross.
มันก็แค่กางเขนเซนต์ดิสมัส
Oh, is it? Because the one we found was broken and hollow, remember?
อ๋องั้นเหรอ อันนึงที่เราเจอมันพังแล้วก็กรองข้างในจำได้ไหม
Holy crap, it's still intact.
บ้ามันยังสมบูรณ์อยู่นี่
Avery made more than one cross.
เอเวอรี่สร้างมากกว่าหนึ่งกางเขน
So whatever's missing from the one in Panama.
งั้นอะไรล่ะที่หายไปจากอันในปานามา
Is probably still inside this one.
มัน อาจจะยังอยู่ข้างในอันนี้
Mm-hmm.
อ่าฮะ
Well, all right.
งั้นก็โอเคดิ
Well, where is this?
แล้วมันอยู่ไหน
Oh, this
โอ้ ไองานประณีตชิ้น
exquisite piece
นี้
is going up for auction in 3 days
มันกำลังจะเข้าไปในงานประมูลอีก3 วัน
at the Rossi Estate.
ที่คฤหาสน์รอสซี่
The Rossi Estate.
คฤหาสน์รอ สซี่เนี่ยนะอ๋อนายรู้จักนี่
Yeah, you know it.
Yeah.
อ๋อใช่
And how do you plan on securing an invite to an exclusive, heavily guarded black market auction?
แกวางแผนที่จะได้รับเชิญ เข้างานประมูลตลาดมืดสุด exclusive ที่มีการ์ดหนา แน่นนี่ยังไงอะ
Well, you
โอ้
don't necessarily need an invitation, per se.
แกไม่จำเป็นจะต้องได้รับ เชิญ เลยนี่
Huh?
อ่าฮะ
Yeah. And where are you going to get the money to outbid all the high rollers?
และแก จะไปเอาเงิน มาประมูลชนะผู้เล่นราย ใหญ่ยังไง
I could take a second mortgage out on my house, and it still wouldn't be enough
ฮะ ฉันสามารถเอาบ้านไป กู้ค้ำประกันได้อีกรอบแล้วแต่มันก็ไม่พออยู่ดี
to...
ป่ะวะ
Yeah, you're gonna
ใช่สิ
try and steal it, huh?
แกพยายามจะขโมยมันสินะเปล่า
No. We are.
เราต่างหาก
Oh, no.
โอ้ไม่นะ
No, man, listen,
ไม่ใช่ฟังก่อนฉันทำไม่ได้ฉันไม่เอา
No,
อะไร
I just don't do that kind of thing anymore.
ไม่ฉันไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแบบนั้นอีกแล้ว
Besides, there are plenty of other guys that are much more equipped to handle this kind of thing.
กับกันมันยังมีคนอื่นอีกตั้งมากมายที่ พร้อมที่จะจัดการกับ เรื่องอะไรแบบนั้นได้
Like who?
เช่นใครล่ะ
I don't know.
ฉันไม่รู้แบบพระเจ้า
Like, anybody? Charlie Cutter.
ใครก็ได้ชาลีคัตเตอร์เงี้ยไม่เขาเป็นคนที่ฉันจะไปหาถ้าต้อง
No. No, he's my go-to guy for this sort of thing.
Absolutely not. I don't trust
ทำอะไรแบบ นี้ไม่ฉันไม่เชื่อใจชาลี
Charlie or anybody else that you've got in that phone with my life, okay?
หรือว่าคนอื่นที่ แกมีในโทรศัพท์นั้นด้วยชีวิตของฉันโอเคไหม
I need you on this one.
ฉันต้องการแกในเรื่องนี้ โอ้พวก แซม
Sam, there's got to be another way.
มันต้องมีวิธีอื่นสิ
Not with the time I got left.
ไม่มีในเวลาที่ฉันยังเหลืออยู่
Certainly not with Alcazar.
และแน่นอนว่าไม่มีอาคาซ่าด้วย
Hey, hon, it's me.
เฮ้ยที่รักผมเอง
Yeah, listen, you're not going to believe this.
ใช่ฟังนะคุณต้องไม่เชื่อเรื่องนี้นะ
Jameson just walked in here with the permits.
เจมสันเพิ่งเดินเข้ามานี่กับใบอนุญาต
Yeah.
ใช่
I know,
ผมรู้แต่
but it's like I'm going to take that Malaysia job after all.
ดูเหมือนว่าผม จะต้องรับงานที่มาเลเซียซะแล้วสิ